สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้น้องถุงทองของเราก็เตรียมแห่งานแล้วนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 16 นะครับผม วันดีวันนี้นะครับถุงทองโยกใหญ่เลย เตรียมตัวอยากเล่นงานแล้วอยากโชว์แล้วอยากโชว์แล้ว ถุงทองน้อย วันนี้ก็มีกันอยู่ห้าเชือกนะครับแม่แม่ครับผม แม่มะนาวน้องถุงทอง แล้วก็พี่นั่นก็คือคุณยายสมนึกนะครับผมคุณยายสมนึก กับทองคูณอยู่ไหนเนาะทองคูณไม่เห็นเลย มีกันอยู่ห้าเชือกนะครับ แล้วก็พี่ทองคำนะครับ อยู่ไกลๆนู่นนะครับ ผม มากันนะครับ ผมเตรียมตัวก่อนนะครับ ผม วันนี้รู้สึกคึกคืนกันหน่อยนะครับผม ได้อยู่กับแม่แล้วมีความสุขจังเลยถุงทองบอก นานๆได้เจอกันนะครับผม ก็จะดีใจกันหน่อย ถุงทองน้อยของเราก็จะเดินโชว์เฉยๆนะครับผม ก็พาเดินเล่นเดินโชว์เฉยๆนะครับ ไม่มีเวียกอะไร มาถุงทองมาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ มาลามา มาลามา มาลาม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 าลามา มา มาลามา มาลามา เบนมา เบนมาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ ครับสวยๆแล้วสวย ครับสวัสดีครับ ผมถุงทองน้อยคุณแม่มะนาวสวัสดีจ้าหน่อยเร็วสวัสดีจ้าหน่อย เสยเลยบ่ปาก บ่ปาก ถอยหลังเอาไปเอาไปเขาร่มเขาร่มเขาร่มรอก่อน เขาร่มรอก่อนอ่ะมามา เดินห้นเนาะเดินห้นหน่อย ย่านบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่เดินห้นนี่ ตอนนี้ก็ เตรียมรอแห่พระเวทเข้าเมืองครับผมรอพระเวทเข้าเมือง คนก็เริ่มทยอยมีบ้างนะครับผมคนทยอยมีบ้าง เริ่มมาแล้วนะครับผม นี่ก็จะแห่ช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นเนาะ4 โมงเย็นแดดอ่อนนะ แดดมันอ่อน ถุงทองน้อยก็ไม่รู้อยู่เฉยๆเลยเดินเล่นไปเดินมา หลานหน่อยย่าน หลานหน่อยเพิ่นย่านเพิ่นนั่งเบิ่งช้างทั้งพี่ หลานหน่อยเพิ่นเลยย่านครับผม นู่นคุณยายสมนึกของเรานู่นอยู่ร่ม คุณยายสมนึกอ้วนใหญ่มากเลยคุณยายสมนึกนี่ คุณดูคุณยายปะไปดูคุณยายกันดีกว่า คุณยายสวัสดีครับ เร็วคุณยาย คุณยายสมนึกหวัดดีหน่อย โอ้ คุณยายสมนึกก็หวัดดีเป็นด้วย คุณยายสมนึกอายุเท่าไหร่แล้วครับ ควาญช้าง ง่วย ฮู้จักอายุช้างเจ้าของบ่ล่ะ 40 ปีดิ 40 คือ 60 เอา ควาญช้างฮู้บ่ ยี่ 25 อยู่ไสดอกเนาะคุณยาย คุณยายของเราอ้วนมากนะครับ อายุ 60 ปีครับ คุณยาย 60 ปีแต่ก็แข็งแรงดี นี่นะครับ คุณยายของเรา ตาก็จะมัวมัวข้างหนึ่งนะครับ นี่ตาของคุณยายนี่ข้างนี้นะครับ จะมัวมัวไปหน่อยนึงนะครับผม จะมัวมัวหน่อย ก็รักษากันอยู่นะครับผม สำหรับคุณตาคุณยายสมนึกของเรา โอ้ อ้วนแท้ มือใหญ่ โอ้ มือใหญ่แท้ อ้วนหนาตึ๊บเลยนะครับ คุณยายสมนึก ควาญเลี้ยงดีมากเลย อ้วน ช้างอ้วน โอเค ดีมากเลย ดูด้านหลังสิ อ้วน ควาญไอซ์นะครับผม ควาญไอซ์เลี้ยงดีมากเลย ส่วนควาญช่อนไม่คือเลยเนี่ย ไม่คือเลย ไม่เลี้ยงช้างสักทีเลย ครับผม โอ้ อ้วนยายสมนึกนะครับ สวยครับผม สวยมาก อายุ 60 แล้วแต่ยังสวยนะครับ คุณยายสมนึกของเรา นี่ เป็นช้างเก่าของคุณตานะครับผม เป็นของคุณตาเองนะครับ คุณตาได้ขายให้กับหลานชายนะครับผม นี่ก็คือหลานชายของคุณตานะครับผม นี่ช้างเก่าของคุณตานะครับ เอามาดูแม่มะนาวกันต่อ เอาพี่ทองคูณมาแล้ว เอาพี่ทองคูณยกขาหน่อย ขาหน่อย ขาพับหน่อย นี่ครับ พี่ทองคูณสุดหล่อ พี่ทองคูณขาหน่อย พี่ทองคูณขาหน่อย ขาหน่อย สวัสดีครับกันแล้ว พี่ทองคูณอายุเท่าไหร่แล้วนี่ 8 ปีไหม 8 ปียังนี่ โอ้ พี่ทองคูณ โอ้ รูปหล่อเหมือนกันนะนี่ โอ้ ผ้ามัดหัวแดงในรุ่นเดียวกันกับถุงเงินของเรานะครับผม ที่เคยถ่ายคู่กันประจำนะครับผม นี่คุณทองคูณนะครับ ที่ถ่ายชอบ คุณตาชอบเอาถ่ายลงคลิปด้วยกันนะครับผม นี่คือทองคูณ ถ้าถุงเงินอยู่ตอนนี้ก็จะโตเท่ากันนะครับผม ถ้าอยู่ก็คงจะโตเท่ากันเลยนะครับ นี่ เพราะว่าเขารุ่นไล่เดียวกัน ทองคูณนี้ก็จะเป็นพี่ถุงเงิน 1 ปีนะครับผม ก็ 8 ปีนะครับ อ่ะ นี่ก็เตรียมตัวรอแล้ว อ้าว ขบวนรถแห่ก็มาแล้วนะครับผม ขบวนรถแห่ก็มากันแล้วนะครับ โอ้ ตื่นเต้นบ่เนาะ ถุงทอง ตื่นเต้นบ่ ครับ นี่ก็แม่มะนาวนะครับผม แม่มะนาวของเรา รถแห่ของเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มขบวนเข้ามาแล้วนะครับผม ขบวนเข้ามาแล้ว โอ้ รถแห่มาแล้ว รถแห่สวยๆ มาแล้ว ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้
แล้วต้องเอาอีหยังล่ะวันเสาร์
นี่เสียง บ่แม่น อันนี้ถ่ายทอดสด ทอดสด
นั่นล่ะ คือกัน
วันนี้เสียดายนะครับ ถ่ายทอดสดให้ดูไม่ได้นะครับ แม่ๆ FC ครับ ก็เลยต้องอัดเป็นวิดีโอนะครับ วันนี้ถ่ายทอดสดไม่ได้ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ของคุณยายเป็นอะไรนะ มันถ่ายทอดสดไม่ได้เลยนะครับผมวันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนกัน เออ อีหยังล่ะ เออ เพิ่นว่า เออ อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ เออ โอ้ย บ้านสร้างก็ได้ จักเว้าอีหยัง มันมอทูมอ เพิ่นเว้าอีหยัง
เอาก็ถูกใจอ่ะ
เออ ครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะลงเป็นวิดีโอให้แม่ๆ ได้ชมนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผม มาละ มา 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 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ FC นะครับผม สวัสดีครับ ก็เลยสวัสดีครับ เด็กน้อยมาเยี่ยม เด็กมาเยี่ยมคนน้อยแล้ว เด็กน้อยต่อเด็กน้อยมาเยี่ยมกัน สอง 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 ปีเอ้ย น่ะ สอง สวัสดีครับ ก็เลยสวัสดีครับ มา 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 หันหน้ามานี่แน่ ถุงทอง สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เร็ว ครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ